สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังเดินทางบนเส้นทางชีวิตไปพร้อมกับรายการเดินตามทางธรรม ในช่วงเวลาที่โลกดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ และทุกอย่างที่เราปรารถนาก็ดูเหมือนจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม ผมอยากจะชวนทุกท่านมาหลับตาลงช้าๆ แล้วลองจินตนาการตามผมดูสักครู่ครับ คุณเคยไหมครับ ที่คุณใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาประตูบานหนึ่ง ประตูที่คุณเชื่อว่าเมื่อคุณเปิดมันออกไปได้แล้ว คุณจะพบกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่มั่นคง และชีวิตที่สมบูรณ์แบบ คุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประตูบานนี้ คุณทำงานอย่างหนัก แข่งกับเวลา และยอมแลกมาด้วยความสัมพันธ์ การพักผ่อน และแม้กระทั่งสุขภาพของตัวเอง คุณเชื่อว่ายิ่งคุณปีนขึ้นไปสูงเท่าไหร่ ประตูบานนั้นก็จะยิ่งอยู่ใกล้คุณมากขึ้นเท่านั้น และในที่สุด คุณก็ไปถึง คุณยืนอยู่หน้าประตูบานนั้น มันเป็นประตูที่งดงาม ทำจากไม้เนื้อดี สลักเสลาอย่างวิจิตรบรรจง มีแสงสว่างเรืองรองออกมาจากช่องว่างเล็กๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่อยู่ข้างในคือคำตอบของทุกอย่างในชีวิต หัวใจของคุณเต้นรัวด้วยความตื่นเต้น ด้วยความหวัง และด้วยความรู้สึกที่ว่า ในที่สุด คุณก็จะได้เป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งหมด คุณค่อยๆ ผลักประตูบานนั้นออกไป แต่สิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่สวนแห่งความสุข ไม่ใช่บ้านที่อบอุ่น และไม่ใช่ใครสักคนที่รอคุณอยู่ สิ่งที่อยู่ข้างในคือความว่างเปล่า ความว่างเปล่าที่กว้างใหญ่ และมืดมิดในห้วงเวลานั้น คุณรู้สึกอย่างไรครับ คุณรู้สึกเหมือนถูกหักหลังจากความเชื่อที่เคยยึดมั่นมาตลอดชีวิต คุณรู้สึกเหมือนถูกหลอกจากสังคม จากความคาดหวัง และจากตัวของคุณเอง และนั่นคือความจริงที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดที่พวกเราทุกคนในยุคนี้กำลังเผชิญหน้าอยู่ เราทุกคนต่างก็กำลังวิ่งตามประตูที่ไม่มีอยู่จริง เราถูกสอนให้เชื่อว่า ประตูแห่งการสะสมจะนำไปสู่ความสุข ประตูที่บอกว่ายิ่งเรามีเงิน มีรถ มีบ้านมากขึ้นเท่าไหร่ ชีวิตก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น เราเชื่อว่าการมีสิ่งของจะช่วยเติมเต็มความว่างเปล่าในใจได้ เราทำงานหนัก ซื้อของ สะสม แต่ในที่สุด เราก็พบว่าสิ่งที่เราได้คือความสุขเพียงชั่วคราว และความว่างเปล่าที่ใหญ่ขึ้น เราถูกสอนให้เชื่อว่า ประตูแห่งการยอมรับจะนำไปสู่ความสุข ประตูที่บอกว่า ยิ่งเรามีคนรัก มีคนชื่นชม มีผู้ติดตามในโลกออนไลน์มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้นเท่านั้น เราใช้ชีวิตอยู่กับหน้าจอ วิ่งตามยอดไลค์ ยอดแชร์ แต่ในที่สุดเราก็พบว่า ความสุขนั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่พร้อมจะหายไปได้ทุกเมื่อ เราถูกสอนให้เชื่อว่า ประตูแห่งการหลีกหนีจะนำไปสู่ความสุข ประตูที่บอกว่า เมื่อเราเหนื่อย เมื่อเราทุกข์ เราสามารถหลีกหนีมันได้ ด้วยการเดินทางไปที่ใหม่ๆ ด้วยการดูหนัง ฟังเพลง หรือด้วยการซื้อของ เราคิดว่าการที่เราไม่เผชิญหน้ากับความทุกข์ จะทำให้เรามีความสุข แต่ในที่สุดเราก็พบว่า เมื่อเรากลับมา ความทุกข์นั้นก็ยังคงรอเราอยู่ และมันก็แข็งแกร่งขึ้น เราในฐานะคนยุคใหม่กำลังถูกขังอยู่ในคุกแห่งความเข้าใจผิด เราถูกครอบงำด้วยความคิดที่ว่า ความสุขคือการได้มาซึ่งบางสิ่งบางอย่าง ความสุขคือการที่ชีวิตของเราต้องเป็นไปตามภาพที่สังคมวาดไว้ เรากลายเป็นเหมือนกับนักโทษที่ถูกจองจำในคุกที่ดูเหมือนจะสวยงาม แต่ไม่มีทางออก เราพยายามที่จะหาสิ่งใหม่ๆ มาเติมเต็มช่องว่างในใจ เราเริ่มงานใหม่ เราเปลี่ยนความสัมพันธ์ เราเดินทางไปที่ใหม่ๆ เราทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า เรากำลังวิ่งตามประตูที่ไม่มีอยู่จริง ความรู้สึกนั้นเจ็บปวดนะครับ ความรู้สึกที่ว่า ความพยายามทั้งหมดที่เราทุ่มเทมาตลอดชีวิตไม่มีความหมายเลย ความรู้สึกที่ว่า เราเป็นเหมือนกับคนตาบอดที่กำลังเดินอยู่บนทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด คุณเคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องหยุด หยุดวิ่งตามประตูที่ไม่มีอยู่จริง หยุดหลอกตัวเอง และหยุดเชื่อในสิ่งที่สังคมบอกว่าจะทำให้คุณมีความสุข หากคุณรู้สึกเช่นนั้น คุณได้มาถูกที่แล้วครับ เพราะผมอยากจะบอกคุณว่า ประตูสู่ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ไหน มันไม่ได้อยู่ที่รถหรู ไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังใหญ่ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนผู้ติดตาม ไม่ได้อยู่ที่การมีคนรักมากมาย แต่ความสุขนั้นอยู่ที่เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจความต้องการของตัวเอง และเลิกหวังให้ทุกคนมายอมรับเรา เมื่อเราสามารถทำได้เช่นนั้น ประตูสู่ความสุขที่แท้จริงก็จะเปิดออก ประตูที่เราจะไม่ต้องพยายามหนีจากตัวตนของตัวเอง และไม่ต้องวิ่งตามประตูที่ไม่มีอยู่จริง และนั่นแหละครับ คือความสุขที่แท้จริง
เราได้ตั้งคำถามที่ทรงพลังที่สุดในชีวิต เมื่อประตูแห่งความสุขที่เราเคยเชื่อ กลับเป็นเพียงภาพลวงตา และทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า แล้วประตูที่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง อยู่ที่ไหนกันแน่ ในวันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ และคำตอบนั้นอาจจะทำให้คุณประหลาดใจ เพราะประตูแห่งความสุขไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ข้างใน และประตูบานนั้นไม่ได้มีอยู่แล้ว แต่เป็นประตูที่เราต้องสร้างขึ้นมาเอง ผมอยากจะเล่าเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งให้ฟังครับ เธอชื่อมิน มินเป็น organizer ที่ประสบความสำเร็จ เธอมีชื่อเสียงในวงการ และได้รับการยอมรับจากลูกค้ามากมาย เพราะเธอเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ และสามารถควบคุมทุกอย่างในงานได้ ตั้งแต่การจัดไฟไปจนถึงการจัดเก้าอี้ ชีวิตของมินเป็นเหมือนกับงานอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ ที่ถูกวางแผนไว้อย่างสมบูรณ์แบบ เธอเชื่อว่า ถ้าเธอสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้ ชีวิตของเธอก็จะมีความสุข และปราศจากความทุกข์ เธอวางแผนชีวิตไว้อย่างละเอียด เมื่ออายุ 25 ปี เธอต้องมีเงินเก็บก้อนแรก เมื่ออายุ 30 ปี เธอต้องเป็นเจ้าของบ้าน เมื่ออายุ 35 ปี เธอต้องมีธุรกิจของตัวเอง และเธอก็ทำได้ตามแผนทุกอย่าง แต่ในใจของเธอกลับรู้สึกเหมือนกับระเบิดเวลา ที่กำลังรอวันที่จะระเบิด ทุกครั้งที่เธอต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ เช่น การจราจรติดขัด หรือลูกค้าที่เปลี่ยนใจ เธอจะรู้สึกโกรธ และโมโห เธอใช้ชีวิตอยู่กับความกังวลว่า สิ่งที่เธอวางแผนไว้จะไม่เป็นไปตามแผน เธอใช้ชีวิตอยู่กับความเครียดที่เกิดจากความต้องการที่จะสมบูรณ์แบบ ความสุขของเธอจึงเป็นความสุขที่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน เธอก็มีความสุข แต่ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปเพียงเล็กน้อย เธอก็จะรู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงมา แล้วความจริงที่เธอพยายามจะหลีกหนีก็มาถึง วันหนึ่ง เธอต้องจัดงานอีเวนต์ใหญ่ที่เธอใช้เวลาวางแผนเป็นปี ทุกอย่างถูกวางแผนไว้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ในวันงานเกิดพายุฝนฟ้าคะนองที่ไม่คาดคิด ทุกอย่างที่เธอบรรจงสร้างขึ้นมาถูกทำลายลงในพริบตา มินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงมา ไม่ใช่แค่เพราะเธอสูญเสียเงิน หรือชื่อเสียง แต่เพราะความเชื่อที่เธอเคยยึดมั่นมาตลอดชีวิต ว่าเธอสามารถควบคุมทุกอย่างได้ ได้พังทลายลงไปพร้อมกับสายฝน เธอหลบตัวอยู่ในที่หลบภัยด้วยความรู้สึกว่างเปล่า ความโกรธ ความผิดหวัง และน้ำตาที่ไหลออกมาไม่หยุด
ในขณะที่เธอร้องไห้อย่างหมดหวัง เธอได้พบกับหญิงชราคนหนึ่ง นั่งอยู่บนม้านั่ง กำลังยิ้มอย่างสงบ หญิงชราคนนั้นคือป้าสาย ป้าสายเป็นแม่ค้าขายขนมไทย ที่ไม่ว่าเธอจะเจออะไร เธอก็ยังคงยิ้มได้เสมอ มิน ด้วยความที่เธอไม่สามารถเก็บความรู้สึกไว้ได้ เธอจึงระบายความรู้สึกทั้งหมดให้ป้าสายฟัง เธอระบายความโกรธ ความผิดหวัง และความรู้สึกที่ว่า เธอไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยในชีวิต ป้าสายฟังอย่างสงบ และเมื่อมินเล่าจบ ป้าสายก็ยิ้ม และกล่าวขึ้นมาว่า หนู หนูรู้ไหม ว่าคนเราไม่สามารถควบคุมสายฝนได้ ไม่สามารถควบคุมสายลมได้ และไม่สามารถควบคุมทุกอย่างในชีวิตได้ แต่สิ่งที่หนูควบคุมได้ คือใจของหนูเอง คำพูดนั้นเหมือนกับสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจของมิน มินเข้าใจว่าที่ผ่านมา เธอพยายามที่จะสร้างประตูแห่งความสุขจากภายนอก ด้วยการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เธอไม่เคยคิดที่จะสร้างประตูแห่งความสุขจากภายใน ป้าสายได้อธิบายให้มินฟังว่า สิ่งที่เธอกำลังเผชิญอยู่ คือไตรลักษณ์ พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้ในสังยุตตนิกายว่า สรรพสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา อนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกอย่างในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานที่หนูจัด ชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งความรู้สึกของหนูเอง ล้วนเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ทุกขัง คือความทุกข์ การที่เรายึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ หนูพยายามที่จะยึดติดกับงานที่สมบูรณ์แบบ และเมื่อมันไม่เป็นไปตามที่หนูคาดหวัง มันก็กลายเป็นความทุกข์ อนัตตา คือความไม่มีตัวตน ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่ใช่ของเรา และเราไม่สามารถควบคุมมันได้ งานของหนูไม่ใช่ของหนู แต่เป็นเพียงสิ่งที่หนูได้สร้างขึ้นมา และเมื่อมันถูกทำลายไป มันก็ไม่ใช่ของหนูอีกต่อไป คำพูดนั้นทำให้มินรู้สึกเหมือนถูกเปิดตา เธอเริ่มเข้าใจว่า ความทุกข์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ ไม่ได้มาจากพายุฝน แต่มาจากความยึดติดที่อยู่ข้างในใจของเธอเอง แล้วถ้าหนูไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย แล้วหนูจะทำอย่างไรให้หนูมีความสุขคะ มินถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง ป้าสายยิ้มอย่างอ่อนโยน และกล่าวขึ้นว่า หนูต้องสร้างประตูแห่งความสุขจากภายใน ประตูที่ไม่ได้สร้างจากไม้หรือเหล็ก แต่สร้างจาก สติ สมาธิ และปัญญา เราได้เรียนรู้ว่า มิน ได้ค้นพบความจริงที่ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่กับการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แต่ความสุขคือการปล่อยวาง และความทุกข์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ ไม่ได้มาจากพายุฝน แต่มาจากความยึดติดที่อยู่ข้างในใจของเธอเอง และเราได้ทิ้งท้ายไว้กับคำถามที่ว่า แล้วเธอจะสร้างประตูสู่ความสุขที่มั่นคง และยั่งยืนได้อย่างไร ในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับคำตอบนั้น คำตอบที่ไม่ได้อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ไม่ได้อยู่ในแผนงานที่สมบูรณ์แบบ แต่คำตอบอยู่ในชีวิตประจำวัน ในทุกขณะที่เรามีชีวิตอยู่ หลังจากการสนทนาที่พลิกชีวิต มินได้กลับไปหาป้าสายอีกครั้ง เธอไม่ได้มาในฐานะลูกค้า แต่มาในฐานะศิษย์ ป้าสายคะ หนูพร้อมที่จะเรียนรู้ที่จะสร้างประตูของตัวเองแล้วค่ะ มินกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ป้าสายยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวขึ้นว่า หนู ประตูนั้นไม่ได้มีขั้นตอนที่ซับซ้อน แต่มันมีเพียง3ส่วนประกอบหลักที่หนูต้องสร้างขึ้นมาคือ สติ สมาธิ และปัญญา ส่วนที่ 1 สติ การเปิดรับความจริงที่เกิดขึ้น ส่วนแรกที่สำคัญที่สุด คือสติ หรือสัมมาสติ พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้ใน มหาสติปัฏฐานสูตรว่า บุคคลผู้เจริญสติ ย่อมเห็นกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม ป้าสายได้อธิบายให้มินฟังว่า การมีสติคือการที่เราอยู่กับปัจจุบัน การที่เราสังเกตและรับรู้ความคิด ความรู้สึก และการกระทำของเราในทุกๆขณะ โดยไม่ตัดสินมัน หนู ตอนนี้ หนูรู้สึกอย่างไร ป้าสายถาม มินเงียบไปสักครู่ และตอบว่า หนูรู้สึกโล่งใจ และรู้สึกสงบขึ้นค่ะ ดีมาก ป้าสายกล่าว นั่นคือสติ มันคือการที่เราแค่รับรู้ความรู้สึกนั้น โดยไม่ต้องพยายามที่จะเก็บมันไว้ หรือพยายามที่จะหนีมันไป ป้าสายได้แนะนำให้มินฝึกสติในชีวิตประจำวันของเธอ ทุกครั้งที่เธอทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การกิน หรือการหายใจ ให้เธอรับรู้ถึงการกระทำนั้น โดยไม่คิดถึงเรื่องอื่น ในตอนแรก มันเป็นเรื่องที่ยาก เพราะจิตใจของมินยังคงวอกแวก เต็มไปด้วยแผนงานในอนาคต และความผิดพลาดในอดีต แต่เมื่อเธอทำไปเรื่อยๆ เธอก็เริ่มรู้สึกว่า เธอได้เป็นเจ้าของชีวิตของเธออย่างแท้จริง ส่วนที่ 2 สมาธิ การสร้างความมั่นคงให้จิตใจ เมื่อเรามีสติแล้ว ต่อไปก็คือการสร้างสมาธิหรือสัมมาสมาธิ สมาธิไม่ใช่แค่การนั่งหลับตา แต่สมาธิคือการฝึกจิตให้ตั้งมั่น ให้ไม่ถูกสิ่งเร้าภายนอกดึงดูดไป ป้าสายได้สอนให้มินฝึกอานาปานสติ หรือการกำหนดลมหายใจ หนู เวลาที่หนูหายใจเข้า ให้หนูรู้ว่ากำลังหายใจเข้า และเมื่อหายใจออก ให้หนูรู้ว่ากำลังหายใจออก แค่นั้นก็พอ ในตอนแรก มินรู้สึกว่าการนั่งเฉยๆ เป็นเรื่องที่ทรมานที่สุดในชีวิต แต่เมื่อเธอทำไปเรื่อยๆ เธอก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง เธอเริ่มรู้สึกว่าจิตใจของเธอเริ่มสงบขึ้น เธอเริ่มเห็นความคิดที่เคยรบกวนเธอ เป็นเพียงแค่สิ่งที่ผ่านมาและผ่านไป โดยที่เธอไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมัน พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้ในสังยุตตนิกายว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำมาซึ่งความสุขและความสงบ มินได้นำการฝึกสมาธิมาปรับใช้ในชีวิตการทำงานของเธอ ทุกครั้งที่เธอรู้สึกเครียด เธอก็จะหยุดและหายใจเข้าออกอย่างมีสติ และเมื่อเธอทำเช่นนี้ เธอก็จะรู้สึกว่าความเครียดนั้นค่อยๆ จางหายไป ส่วนที่ 3 ปัญญา การมองเห็นความจริงของชีวิต เมื่อจิตใจของเราสงบแล้ว ปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิก็จะเริ่มเกิดขึ้น ปัญญาคือการที่เราเห็นความจริงของชีวิตว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา หนู ตอนนี้ถ้ามีพายุฝนอีกครั้ง หนูจะรู้สึกอย่างไร ป้าสายถาม มิน ยิ้ม และตอบว่า หนูคงจะรู้สึกเสียใจค่ะ แต่หนูจะไม่รู้สึกว่าโลกพังทลายลงมา เพราะหนูรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ และเป็นสิ่งที่หนูควบคุมไม่ได้ นั่นคือปัญญา ปัญญาคือการที่เราเข้าใจว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยงแท้ และไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนา แต่เราสามารถมีความสุขได้ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ป้าสายได้อ้างอิงถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงสอนไว้ในมหาจัตตาริสสูตรว่า ผู้ใดมีความเห็นที่ชอบ ผู้นั้นย่อมเข้าใจในอริยสัจสี่ และย่อมเดินบนหนทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ชีวิตของมินเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เธอไม่ได้หยุดที่จะเป็น organizer แต่เธอได้เปลี่ยนจากการทำงานเพื่อควบคุมทุกอย่าง มาเป็นการทำงานเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เธอไม่ได้หยุดที่จะวางแผน แต่เธอได้เปลี่ยนจากการวางแผนเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาด มาเป็นการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ และเมื่อเธอทำเช่นนี้ เธอก็ได้พบกับความสุขที่แท้จริง เธอไม่จำเป็นต้องรอให้งานสมบูรณ์แบบ เธอไม่จำเป็นต้องรอให้ชีวิตเป็นไปตามแผน เพราะประตูสู่ความสุขของเธอได้ถูกสร้างขึ้นมาจากภายในแล้ว และนั่นคือความจริงที่เธอได้ค้นพบ เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของรายการเดินตามทางธรรม ในหัวข้อ ประตูสู่ความสุขกันแล้วนะครับ ตลอด 3 ตอนที่ผ่านมา เราได้ติดตามเรื่องราวการเดินทางของมิน จากหญิงสาวที่เคยยึดมั่นในความสมบูรณ์แบบ และการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง จนต้องเผชิญหน้ากับความพังทลาย และได้ค้นพบหนทางที่จะสร้างประตูแห่งความสุขที่มั่นคงและยั่งยืน ในวันนี้เราจะมาสรุปบทเรียนที่ได้จากชีวิตของเธอ และนำมาปรับใช้ในชีวิตของเรา เพื่อให้เราทุกคนได้เปิดประตูบานนั้นด้วยตัวเอง บทเรียนสู่การสร้างประตูแห่งความสุข 1. ความสุขไม่ใช่สิ่งที่หา แต่เป็นสิ่งที่สร้าง มินเคยเชื่อว่าความสุขคือสิ่งที่เธอต้องวิ่งตามหา เธอวิ่งตามความสมบูรณ์แบบ วิ่งตามแผนการที่เธอวางไว้ แต่ในที่สุดเธอก็พบว่า ยิ่งเธอกำลังวิ่ง เธอก็ยิ่งเหนื่อย และยิ่งออกห่างจากความสุข บทเรียนที่สำคัญที่สุดคือ ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่กับการได้มาซึ่งสิ่งของ หรือการบรรลุเป้าหมาย แต่คือการสร้างสภาวะจิตใจที่สงบ และพร้อมที่จะรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ประตูสู่ความสุขไม่ได้อยู่ปลายทาง แต่ประตูนั้นถูกสร้างขึ้นมาในทุกๆวันจากการกระทำของเรา 2. ปล่อยวางความคาดหวังเพื่อพบกับความจริง มินเคยยึดติดกับความเชื่อที่ว่า เธอต้องควบคุมทุกอย่างในชีวิตได้ และเมื่อสิ่งที่เธอควบคุมไม่ได้เกิดขึ้น เธอก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ที่ใหญ่หลวง เธอได้เรียนรู้ว่าชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และไม่สามารถควบคุมได้ การที่เรายึดติดกับความคาดหวัง จึงเป็นเพียงการสร้างเงื่อนไขที่ทำให้เราต้องเจอกับความทุกข์ บทเรียนนี้สอนให้เราทุกคนรู้ว่า เราไม่สามารถควบคุมสายฝนได้ แต่เราสามารถควบคุมใจของเราได้ เราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่เราสามารถควบคุมปฏิกิริยาที่เรามีต่อมันได้ 3. สติ สมาธิ ปัญญา คือเครื่องมือสู่ความสุข มินได้นำสติ สมาธิ และปัญญามาใช้ในชีวิตของเธอ เธอเริ่มต้นจากการมีสติในทุกการกระทำ ฝึกสมาธิเพื่อให้จิตใจของเธอสงบ และสุดท้าย เธอก็ได้พบกับปัญญาที่ทำให้เธอเห็นความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง และไม่สามารถยึดติดได้ บทเรียนนี้สอนให้เราทุกคนรู้ว่า เรามีเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดอยู่ในตัวเราเอง เครื่องมือที่จะช่วยให้เราสร้างประตูสู่ความสุขที่มั่นคงและยั่งยืน ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องราวของมินเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่ง ที่บอกให้เราทุกคนรู้ว่า ความสุขไม่ใช่เรื่องที่ต้องตามหาจากที่ไหน ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชี ไม่ได้อยู่ที่จำนวนผู้ติดตาม และไม่ได้อยู่ที่ภาพลักษณ์ที่เราสร้างขึ้น แต่ความสุขที่แท้จริงอยู่กับเรามาตลอด เพียงแต่เราไม่เคยเห็นมัน ขอให้ทุกท่านได้เริ่มเดินทางเพื่อค้นหาประตูสู่ความสุขที่อยู่ภายในตัวท่านเอง ด้วยการมีสติ มีสมาธิ และมีปัญญา แล้วเราจะได้พบกับชีวิตที่สงบ และมีคุณค่าอย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านโชคดี และมีความสุขในทุกย่างก้าวของการเดินทางครับ สวัสดีครับ